สมัยหนึ่งปุถุชนผู้ไม่เคยสดับบางพวกได้กล่าวถึงภัยที่มารดาและบุตรไม่สามารถช่วยเหลือกันได้ไว้สามอย่าง อย่างแรกคือเมื่อมีไฟไหม้ใหญ่เกิดขึ้นไม่หมู่บ้าน ไม่นิคม หรือไม่นคร ในเวลานั้น มารดาก็ไม่สามารถช่วยเหลือบุตรได้บุตรก็ไม่สามารถช่วยเหลือมารดาได้ อย่างที่สองคือเมื่อมีมหาเมฆตั้งขึ้นเกิดน้ำท่วมใหญ่ พัดพาไปทั้งหมู่บ้าน ทั้งนิคม ทั้งนครในเวลานั้น มารดาก็ไม่สามารถช่วยเหลือบุตรได้บุตรก็ไม่สามารถช่วยเหลือมารดาได้ อย่างที่สามคือเมื่อมีภัยจากกบฏโจรกำเริบมาจากป่าประชาชน ขึ้นยานมีล้อต้องหนีกระจัดกระจายไปในเวลานั้น มารดาก็ไม่สามารถช่วยเหลือบุตรได้บุตรก็ไม่สามารถช่วยเหลือมารดาได้ ปุถุชนผู้ไม่เคยสดับกลุ่มนี้ย่อมกล่าวว่าภัยสามอย่างนี้และที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้โดยสิ้นเชิง แต่ปุถุชนผู้ไม่เคยสดับอีกพวกหนึ่งกลับกล่าวว่าภัยทั้งสามอย่างนั้นมารดาและบุตรยังพอช่วยเหลือกันได้บ้าง ในสมัยที่ไฟไม่ใหญ่สมัยที่น้ำท่วมใหญ่ หรือสมัยที่หลบของโจรผู้ร้ายในบางครั้งมารดาและบุตรก็ยังสามารถช่วยเหลือกันได้อยู่ ปุถุชนกลุ่มนี้จึงกล่าวว่าปุถุชนกลุ่มแรกที่ไม่มีการสดับธรรมมากล่าวว่าเป็นภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ไปเสียทั้งหมดนั้นไม่ถูกต้องนัก พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นสัพพัญญูได้ทรงแสดงธรรมถึงภัยที่มารดาและบุตรไม่สามารถช่วยเหลือกันได้โดยแท้จริงซึ่งมีอยู่สามอย่าง ภัยประการแรกคือภัยจากความแก่ชรา ภัยประการที่สองคือภัยจากความเจ็บไข้ได้ป่วย ภัยประการที่สามคือภัยจากความตาย มารดาไม่สามารถปรารถนาต่อบุตรที่กำลังแก่ชราอยู่ได้ว่า เราแก่เองเถิดบุตรของเราอย่าแก่เลย ในทำนองเดียวกันบุตรก็ไม่สามารถปรารถนาต่อมารดาผู้กำลังแก่ชราอยู่ได้ว่า เราแก่เองเถิดมารดาของเราอย่าแก่เลย มารดาก็ไม่สามารถปรารถนาว่า เราเจ็บไข้เองเถิดบุตรของเราอย่าเจ็บไข้เลย บุตรก็ไม่สามารถปรารถนาว่า เราเจ็บไข้เองเถิดมารดาของเราอย่าเจ็บไข้เลย มารดาก็ไม่สามารถปรารถนาว่า เราตายเองเถิดบุตรของเราอย่าตายเลย บุตรก็ไม่สามารถปรารถนาว่า เราตายเองเถิดมารดาของเราอย่าตายเลย ภัยเหล่านี้แหละคือภัยสามอย่างที่มารดาและบุตรไม่สามารถช่วยเหลือกันได้ โดยแท้จริงเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญด้วยตัวเอง พระพุทธเจ้าทรงชี้หนทางชาวพุทธศาสนาและปลายหนทางที่จะเป็นไปเพื่อละก้าวล่วงเสีย ซึ่งภัยทั้งสามประการนี้มีอยู่ หนทางนั้นคืออริยมรรคมีองค์แปด อริยมรรคมีองค์แปดนี้แหละเป็นหนทางอันประเสริฐที่จะนำพาให้เราสามารถก้าวล่วงพ้นจากภัยแห่งความแก่ความเจ็บและความตายได้ในที่สุด